ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ผมเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือตอนตอกน้ำ ย่านครูบ้านดอนเอาเงินมาออมมาอำคิดล้ำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยลงไปจากใจอ้ายนี้ หอดหูปราณีฮักนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแม่บอกเกินหน้าแล้ว สัญญาสิมาขอแต่ง จงแพ้แก้มแดงให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จง
โอเคนะครับอันนี้ก็ส่งรถไปหลายคันแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับที่ จองคิวติดตั้งไว้กับเรานานมากนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวติดตั้งแล้วนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น 12 นิ้วหลังเบาะนะครับชุดนี้ก็ เป็นชุดที่เน้นฟังดังนะครับ ชุดที่เน้นฟังดังเนี่ยนะครับสังเกตได้เลยว่าก็จะเป็น sub bass 12 นิ้วถ้าเป็น sub bass 10 นิ้วเนี่ยนะครับก็จะฟังดังไม่เท่า 12 นะครับ แต่ข้อดีของ sub bass 10 นิ้วก็คืออาจจะขยับเบาะน้อยหรือไม่ขยับเลยก็ได้นะครับแต่ฟังดังยังไงยังไงก็ต้อง 12 นะครับชุดนี้ราคาปกติ 45,000 บาทนะครับปรับลดเหลือเพียง 33,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ แคปหน้าจอนะครับแล้วก็เข้าไปจับจองได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี กาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว AP นะครับคู่หน้าเป็น 8 นิ้ว Orion คู่หน้าเป็น 8 นิ้ว DS18 นะครับคู่หลังเป็น 6.5 นิ้ว DS18 เสียงแหลมเป็น DS18 นะครับ Power Amp แล้วก็งาน pre เนี่ยจะเป็นของ Audio Cord นะครับเลือกใช้แบรนด์แท้กันดีกว่านะครับแพงกว่ากันนิดจบกว่ากันเยอะ นะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ